สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้แอดมีเรื่องใหม่มานำเสนออยากให้ท่านผู้ฟังทุกท่านช่วยแอดสแกนว่าเรื่องนี้มีคนทำแล้วหรือยังถ้ามีคนทำแล้วช่วยแจ้งแอดด้วยนะคะไปรับฟังกันเลยค่ะ เรื่องย่อ พันเอกหญิงไปวิเจียวแพทย์อัจฉริยะแห่งศตวรรษที่ 25 ผู้คิดค้นยาอายุวัฒนะที่สามารถยืดอายุมนุษย์ได้กว่า 200 ปีความสามารถอันเป็นเลิศทั้งด้านการแพทย์การวางกลยุทธ์และความจำที่ไม่มีวันลืมทำให้เธอเป็นที่ยกย่องและอิจฉาไปพร้อมกัน ทว่าความสำเร็จกลับนำพาอันตรายมาสู่เธอเมื่อองค์กรลับหมายแย่งชิงผลงานเธอถูกหักหลังและถูกไล่ล่าจนมาจบลงที่สุสานร้าง ในห้วงสุดท้ายของชีวิตเธอเอื้อมมือไปคว้าแหวนหยกแตกร้าวที่ถูกทิ้งไว้แถวนั้นโดยไม่รู้เลยว่ามันจะเปลี่ยนโชคชะตาของเธอไปตลอดกาล เมื่อแหวนหยกดูดกลืนเลือดของเธอราวกับมันกระหายมานับพันๆปีฉับพลันรอยแตกร้าวก็เลือนหายประกายแสงลึกลับแผ่ซ่านออกมาแหวนหลอมรวมเข้ากับร่างของเธอก่อนที่สติของเธอจะดับวูบไปพร้อมกับวิญญาณที่ปลิดปลิว ทว่าความตายไม่ได้หมายถึงจุดสิ้นสุดเธอลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้งในร่างของไปอวีเจียวเด็กหญิงวัย4 ขวบในโลกโบราณที่เสียชีวิตเพราะอาการเจ็บป่วยเธอมาพร้อมกับแหวนหยกที่ได้กลายเป็นรอยสักรูปแหวนบนนิ้วของเธอ เมื่อแหวนหยกดูดกลืนเลือดของเธอราวกับมันกระหายมานับพันๆปีฉับพลันรอยแตกร้าวก็เลือนหายประกายแสงลึกลับแผ่ซ่านออกมาแหวนหลอมรวมเข้ากับร่างของเธอก่อนที่สติของเธอจะดับวูบไปพร้อมกับวิญญาณที่ปลิดปลิว ทว่าความตายไม่ได้หมายถึงจุดสิ้นสุดเธอลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้งในร่างของไปอวีเจียวเด็กหญิงวัย4 ขวบในโลกโบราณที่เสียชีวิตเพราะอาการเจ็บป่วยเธอมาพร้อมกับแหวนหยกที่ได้กลายเป็นรอยสักรูปแหวนบนนิ้วของเธอ เมื่อความทรงจำกลับมาทำให้ทราบว่าเธอคือบุตรสาวคนสุดท้องของไปหลงเฉินอดีตเสนาบดีผู้ซื่อสัตย์แห่งแคว้นไทหยวนผู้เคยช่วยชีวิตฮ่องเต้หลงเซิ่งหยวนจากการลอบสังหารทว่ากลับถูกใส่ร้ายว่าคิดก่อกบฏจนต้องโทษประหาร9 ชั่วโคตรแต่ด้วยป้ายทองเว้นโทษตายที่ฮ่องเต้หลงเซิ่งหยวนเคยให้ไว้ทำให้ครอบครัวของไปหลงเฉินรอดจากการถูกประหารแต่ทว่าก็ถูกเนรเทศออกจากเมืองหลวงกว่า 3,000 ลี้ตระกูลไปกว่า 30 ชีวิตต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดจากการเดินทางอันแสนยาวไกลและยากลำบากเพื่อไปให้ถึงหมู่บ้านชายแดนที่เป็นรอยต่อ ฮับแคว้นที่เป็นศัตรูที่เต็มไปด้วยภัยสงคราม แม้ร่างกายจะเป็นเด็กน้อย แต่จิตวิญญาณของเธอยังคงเป็นแพทย์อัจฉริยะจากอนาคตเธอตัดสินใจใช้ความรู้ทั้งหมดที่มีเพื่อช่วยเหลือครอบครัวและสืบหาความจริงเบื้องหลังการใส่ร้ายป้ายสีของตระกูลไปว่าผู้ใดกันแน่ที่ต้องการทำลายล้างตระกูลไปของนาง ระหว่างการเดินทางที่แสนยากลำบากแต่แล้วเธอกลับค้นพบเรื่องที่น่าตกตะลึงแหวนหยกที่ได้กลายเป็นรอยสักบนนิ้วนั้นไม่ใช่แค่แหวนธรรมดาแต่มันคือแหวนมิติที่มีอายุหลายพันปี และมีเจ้าของมาแล้วถึง 99 คน ทุกคนที่เคยเป็นเจ้าของแหวนต่างสะสมทรัพย์สมบัติและของล้ำค่าเอาไว้ภายในแหวนมิตินี้จนล้นพ้นไม่ว่าจะเป็น เนื้อสัตว์อสูรในตำนานที่คงความสดใหม่ไม่เน่าเสีย อาวุธเทพและอุปกรณ์สงครามมากมาย น้ำพุวิญญาณ น้ำทิพย์ที่สามารถฟื้นฟูพลังที่สามารถใช้ได้ทั้งคนและพืชผัก ตำราหมื่นพิษ ตำราการแพทย์บรรพกาละที่รวมสูตรพิษและการรักษาจากทั่วทุกมุมโลก พืชผักวิญญาณที่ช่วยฟื้นฟูกำลังภายในและร่างกาย ตำราวันยุทธและคัมภีร์วิเศษ คัมภีร์สะกดวิญญาณที่โลกภายนอกไม่มีใครเคยเห็น เงินตำลึงทองตำลึงเงินทองคำหยกเพชรอัญมณีสมบัติล้ำค่ากองเป็นภูเขา เสื้อผ้าเครื่องประดับและของใช้หรูหราผ้าไหมของทุกยุคสมัย ยันค่ายกลพลังฟ้า ค่ายกลสำเร็จรูปที่ใช้ป้องกันศัตรูหรือซ่อนตัว อาหารและเสบียงมากมายที่สามารถเลี้ยงกองทัพนับแสนนับล้านได้ โดยที่ไม่มีวันหมด ท่ามกลางสมบัติที่สะสมมานับพันๆปีไปวีเจียว ไม่เพียงแต่ได้รับมรดกทั้งหมดจากอดีตเจ้าของแหวนทั้ง 99 คน แต่เธอยังเป็นผู้ครอบครองคนที่ 100 ซึ่งเป็นตัวเลขที่อาจมีความหมายพิเศษบางอย่างต่อแหวน มันจะกลายเป็นพรหรือคำสาปกันแน่ และเธอจะใช้ทรัพย์สมบัตินี้เพื่อเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของตระกูลไปและพลิกชะตาของตัวเองได้หรือไม่ มาติดตามเอาใจช่วยผู้พันสาวคนนี้กันเถอะค่ะ